ลีเซยอง นักแสดงตลกเกาหลี อัพหน้าใหม่ ฟิตร่าง ฟาดชาวบูลลี่ ลีเซยอง นักแสดงตลกสาวชาวเกาหลีใต้ ซึ่งแฟนๆซีรีส์เกาหลีอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอในบทวังจาฮยอน หนึ่งในแก๊งเพื่อนนางเอกของซีรีส์น้ำดีอย่างเรื่อง Reply 1988 หลังจากปีกว่ามานี้ใบหน้าของเธอค่อยๆเปลี่ยนไปจากการเข้ารับการศัลยกรรม โดยเริ่มมีตาสองชั้น เบ้าหน้าเล็กลง จมูกละมุนขึ้น ริมฝีปากเซ็กซี่ขึ้น โดยใน IG ของเธอก็โพสต์ภาพออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และดูเป็นสาวขึ้นผิดหูผิดตาเลยทีเดียว โดยลีเซยองได้ไปออกรายการ You Can Talk to My Sister ทางช่อง SBS ซึ่งเธอกล่าวว่าชาวโซเชียลมักจะแสดงความเห็นเกี่ยวกับหน้าตาของเธอ เช่นพ่อแม่เธอหน้าตาเป็นยังไง อย่าแกล้งทำเป็นผู้หญิง ซึ่งทุกครั้งที่เธออ่านเธอก็รู้สึกเจ็บปวด และรู้สึกว่าตัวเองนั้นน่าเกลียด วันเวลาล่วงเลยไปจนอายุ 32 กับการสะสมความกดดันจากการถูกบูลลี่ เธอจึงตัดสินใจศัลยกรรมผ่าตัดแปลงโฉมตัวเองในทันที โดยเธอกล่าวว่า ฉันอยากศัลยกรรมตาสองชั้นตั้งแต่อายุ 20 แต่เนื่องจากอาชีพของตัวเองจึงไม่อาจทำได้ เมื่ออายุ 32 ปี จึงได้ตัดสินใจที่จะทำตาสองชั้น โดยลีเซยองได้พูดในช่อง YouTube ของเธอ พร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับการศัลยกรรมทั้งหมด ซึ่งวันนี้เธอยอมรับว่ามีความสุขมาก เพราะนอกจากจะได้ใบหน้าใหม่แล้ว เธอยังหันมาออกกำลังกายฟิตหุ่นสร้างกล้ามเนื้อกลายเป็นสาวเซ็กซี่ LS กล้ามหน้าท้องแน่น สะโพกผายเปล่งปลั่งไปทุกส่วนเลยทีเดียว